พี่บ่าว
ด่าหน้าอะไรกันมาเยอะแยะขนาดนี้
กล้วยพี่บ่าวหรอยอย่างไรคะ
ร้อยหมาครับ
เออ กล้วยพี่บ่าวยาวแค่นี้เอง
ตอนมันอยู่ในเครือมันก็ยาว
เป็นคนใจกล้ากันหมดเลยเนาะยืนโชว์กล้วยกันมา
แล้วดูสิเป็นคนเนี่ยคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยเอากล้วยใส่ถุง ถือว่าเป็นสุภาพบุรุษที่ดีอ่าว่ามันจะได้ไม่เลอะมือด้วยอะไรอย่างเงี้ย ใครเป็นเจ้าของร้านจริงๆ
เป็นเพื่อนกันครับคนนี้เจ้าของร้านครับ
อ๋อเจ้าของร้านจริงๆค่ะแล้วก็เพื่อนมาช่วย เคยคิดไหมว่ามึงไม่ต้องมาเยอะขนาดนี้ คุณป้าเคยตีเขาบ้างไหมคะคนมาเยอะแล้วไปโดนไปโดนร้านเรา
หลายทีแล้ว
มีคนมาลุมแล้วก็เลยมาร้านป้าด้วย
แบ่งแบ่งกันไป มีแบบนี้มาจีบบ้างไหม
น่าจะน้อยค่ะ
พูดไม่เท่าไหร่อยากให้เห็นหน้า
น่าจะน้อย
เขาเหมือนทำงานเป็น step เหมือนกันนะคนนี้หยิบเยอะคนนู้นคนนี้คนนี้หยิบถุงคนนู้นใส่ถุง
ที่จริงมีคนเดียวก็ได้แหละต้องงานงานแค่นี้นะบางทีอ่ะควรจะเอาคนไปเพิ่มให้ร้านนั้นมากกว่า อันนี้แค่หยิบใส่ถุงมาตั้งสี่คน
ไม่ได้หรอกค่ะหนูเดี๋ยวกำไรแบ่งไปเขาไม่ไม่ได้
อ๋อ คุณป้าใจดีจังเลยยกร้านให้หนูได้ไหมคะ
ยกลูกชายดีกว่า
รีบเข้าหลังร้าน ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เทยเที่ยวไทย